สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปรือใบนาด ได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี โอน แต่เงินทั้งหมด ไม่ให้วัด ไม่ให้กรรมการวัด ไม่ให้วัดจัดแจง แต่จะจัดการ สั่งของเอง ทำเองทุกอย่าง เพราะถ้าให้พระถือเงิน กลัวพระจะเอาไปทำ ไม่ตรงตามวัตถุจุดประสงค์ มึงคือนักบุญ มืออาชีพจริงๆ ไอ้พล หาแดก กับการเป็นสะพานบุญได้ แบบมืออาชีพมาก มิน่า มือแม่งเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แต่รูปากเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ ทำบุญบำรุงกระเพาะอาหารผมหน่อยครับ รับแสนซื้อหมื่น นอกนั้น ค่านั่งพูดขอทาน วัตถุประสงค์คือ เงินทอนวัด ใช่ไม่ใช่ อยากกินต้มเปรตปลาไหลขึ้นมาทันใด เงินทอนมันหอมหวนชื่นใจ คุณปรือใบนาดยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตลอดระยะเวลาสามปีมานี้ กูเห็นมึง พูดถึงแม่น้อง โจมตีผู้สูญเสียอยู่ฝ่ายเดียว หากินกับลูกเขาตาย ใช้คำว่าลุงป้า หากินจากคำว่าถูกใส่ร้าย เขาก็ไม่เคย ที่จะลุกขึ้นมาตอบโต้ ถึงเวลาเขาลุก เอาข้อเท็จจริงมาแย้ง มึงนี่ก็ดิน ทั้งผัวทั้งเมีย ห้ามให้เขาเอ่ยถึงมึง แถมยังหาว่าเขามาเกาะกระแสมึงแดก โถ ไอ้ส่งทิง เกาะการตายของลูกเขา หาแดกยังไม่พอ ยังมาโน้มน้าว ให้ติ่งข้างไข่บูดบูด เชื่อว่า ผู้สูญเสียเป็นคนผิด ชาติชั่ว หลักการพูดความคิดของมึงสองผัวเมีย ไม่ได้ขี้ทรีนแม่น้องเลยว่ะ ง่ายๆคือ พวกมึงมันโง่แต่อวดฉลาด สู้กฎหมายไม่ได้ เลยใช้กฎหมู่มาตัดสินเขา ไอ้กระจอก กับอีกระจอก ส่วนพวกไม้หลักปักขี้เลน ที่ลุกมาบอกว่า ผู้สูญเสียก็หากินกับลูกตัวเอง เริ่มเอาลูกน้องมาหากิน อ้าว เขาเป็นแม่ ลูกก็ลูกเขาที่ตาย มีสิทธิ์ไหมอ่ะ ถ้าเขาหากินกับลูกเขาจริงๆ กูว่า สาวิตรี รวยกว่าไอ้พลอีแตนอีก พอเข้าหาคนนี้ เข้าหาเขา ไม่ได้ ดั่งใจ ก็หาว่าเขาต่างๆนานา ว่าตัวเองถูกกระทำ อย่างโน้นอย่างนี้ ทั้งทั้งที่คน ที่โดนกระทำมาตลอดคือ ผู้สูญเสีย การที่พี่น้องเขาโกรธกัน วันหนึ่งเขาคืนดีกัน มันก็เรื่องธรรมดา เพราะน้องๆที่เหลือ ไม่ได้ไป ทำลูกเขาตายนี่ แต่กับอีพี่สาวตัวเอง ที่หมายเป็นจำเลย จะให้กลับไป ญาติดีด้วย คงไม่มีวัน ตายแล้วเกิดอีกกี่ชาติ เขาก็คงไม่อภัย แล้วการที่ว่า บ้านสี่หลังเขารู้กัน อันนี้กูว่า ตะกะแม่งโคตรป่วย บ่นงึมงำ โดยพรือใบนาด หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า อืม ใช่ แหม ยาวมาก แต่อ่านจบ ใช่เลย โพสต์นี้ของมึง จริงทุกดอกเลยว่ะ พรือ เดี๋ยวนี้สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขับรถไป มันก็จะไปปาดหน้าคนอื่น แถมไม่ยอมรับ มีหนำซ้ำ ยังไปตะโกนโวกวาก สั่งสอนเขา ครั้งหน้า การุณาอย่าปาด เสาไฟจ้ะเสาไฟ เฮ้ย อย่าเลย ลำบากชาวบ้าน เดี๋ยวไฟดับ ลงสระเลยไหม ลงสระ ชุ่มฉ่ำดี ช่วงนี้ดิ้นหนัก ดิ้นหนักมาก ขึ้นไร้ปุ๊บปั๊บ นั่งพูด อธิบายว่าตัวเองเป็นคนบริสุทธิ์ เป็นคนดี เป็นคนพูด แต่ความจริง ความจริงไม่จำเป็น ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ใช่ไหมะ นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ